สวัสดีค่ะ ดิฉันชนาการโชติสิงห์นะคะ ดิฉันเข้ามาที่บริษัททรูเพราะว่ามีความประทับใจในผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ตัว ตัวแรกที่ชัดเจนเลยก็คือตัวมัลติไฟเบอร์ เพราะว่าจากการที่เราได้กินแล้วหนึ่งคือสุขภาพเราดีขึ้น เพราะตัวมัลติไฟเบอร์เนี่ยช่วยเรื่องตั้งแต่เรื่องฮอร์โมน เพราะว่ามีไอโซฟลาโวนจะเหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิง ซึ่งจากเราอายุ 40 up แล้วเนี่ย ภาวะวัยทองเนี่ยบางครั้งเราอาจจะยังไม่รู้สึก แต่ถ้าเราป้องกันไว้ก่อน อาการต่างๆหลาย ๆ อย่างเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณเรานะคะ แต่ที่สำคัญตัวมัลติไฟเบอร์ที่ชอบมากก็คือช่วยเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานโดยตรง มัลติไฟเบอร์เนี่ย ถ้าสมมุติกินสักระยะเวลา 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะ สามารถไปตรวจน้ำตาลในเลือดได้เลย ตัวมัลติไฟเบอร์เนี่ยกินแล้วมันสามารถเข้าไปจับน้ำตาลไปฟื้นฟูที่ตับอ่อนได้ หลังจากเรากินสักระยะหนึ่งเนี่ยเพราะว่าตับอ่อนเราจะทำงานดีขึ้น น้ำตาลในเลือดลดลง เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะเบาหวานเนี่ยหลังจากเขาทานไฟเบอร์ไปสักระยะ พอน้ำตาลลดลงเนี่ยอาการต่างๆเกี่ยวกับเบาหวานลดลงอย่างเห็นได้ชัด นะคะ ไปตรวจเช็คทางโรงพยาบาลน้ำตาลจะลดลง